ค่ะ ตอนนี้เรากำลัง จัดเตรียมของนะคะ ส่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ สี่กระถางนะคะ ซึ่งน้องเขาจะปลูกในบ่อทำเป็นวงบ่อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเอาไปลงวงบ่อ อันนี้ก็คือทำเป็นไม้ประดับทั้งหมดเลยนะคะ ลักษณะก็จะเราทำเป็นบอนพุ่มนะคะ จัดเป็นพุ่มๆไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เอามาเสียบป้องกันไม่ให้บอนใบมันช้ำนะคะ พอตัดลงมาเสร็จนะคะ เราก็เอามาตัดเป็นชิ้นนะคะ สั้นๆนะคะ ก็ประมาณ แปดสิบ เซนนะคะ เจ็ดสิบ แปดสิบ ห้าสิบ นะคะ เพราะว่าบอนมีสั้นมียาว เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ได้ไม้มาแล้วนะคะ เราก็เอามาเสียบที่บอนนะคะ ไม่พอนะชิ้นใหญ่แล้วก็ผ่านะคะ แล้วเราก็เอามาเสียบเพื่อ อ่าป้องกันบอนไม่ให้บอนหักนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษห่อแบบนี้แหละนะคะ จัดใบให้ดีนะคะ ใบจะได้ไม่หัก เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงพลาสติกยาวๆนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอามาเรียงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูค่ะ นับจำนวน
ชุดนี้นะคะที่เราเตรียมส่งนะคะ
นะคะว่าจำนวนเนี่ยนะคะ
จัดส่ง
เท่ากับที่เขาสั่งหรือยัง เสร็จแล้วก็เอาขึ้นรถค่ะ เตรียมส่งค่ะ ช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เต็มคันรถค่ะนะคะ งานนี้ เรียบร้อยค่ะส่งไปขึ้นรถต่อนะคะ
ตอนนี้เอาของขึ้นรถแล้วนะคะ
จะมีรถมารับต่อนะคะ
ทีนี้เราไปไกลนะคะไปมุกดาหาร
ที่สระบุรีเป็นทางผ่านไปที่มุกดาหารนะคะ อันนี้ จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ โอนเงินกันเรียบร้อยนะคะ รางวัลค่ะ ขายบอนวันนี้ได้ขนมตาลหนึ่งห่อ